สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยแล้วก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในสรุปหวยลาวในวันจันทร์นะครับในวันจันทร์ที่ สรุปหวยลาววันจันทร์ที่24นะครับปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับเนาะก็เข้าไปเนาะในงวดที่แล้วเข้าไปในนะครับ8338เนาะฟัน3ตัวเดียวเลยนะสำหรับ FC ตัวยงนะครับเนาะอยู่ในคลิปก็มี83นะครับเนาะวิ่งรูดฟันตัวเดียวเนาะเข้า2งวดแล้วเนาะ นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับ FC ตัวยงนะก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ยังดูอยู่ในคลิปได้เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้นะเสียดายลงงวดแรกนะเกือบไปแล้วนะลงงวดแรกเกือบเข้าไปแล้วนะฮะ52ออกมา62นะครับเนาะว่ากันใหม่แล้วกันนะก่อนจะไปดูในสรุปมาดูในสูตรนี้แล้วก็สูตรนะครับเด่นบนด้วยนะครับนี่เลย นี่6 7 8นะงวดก่อนไม่มานะทั้งบนทั้งล่างเลยรอบนี้นี่จัดให้ทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ก็เน้นๆบนนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับมาดูสูตรเล็กวิ่งบนกันก่อนนะใช้มาหลายงวดนะฮะแล้วเนาะก็ผลในงวดที่แล้วเป็น74 62แล้วก็38นะครับก็นะครับมาในที่ใน8นะครับเนาะ นี่มาบนนะแล้วก็แถม6มาเด่นล่างนะครับมาดูในล่าสุดนะสูตรนี้ง่ายๆเลยก็จะเอางวดก่อนนะฮะก็คือในที่ในหลักพัน กับหลักร้อยนะ6บวกกันกับ2ก็จะเป็น8นะครับก็จะเพิ่มแต้ม แล้วก็นะครับลดแต้มเนาะ เป็น7 8 9นะ ช่วงหลังๆก็มี7 8 9นะ ผมว่า7 8 9เนี่ยมาอีกแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเท่าที่สังเกตดูนะครับเนี่ย7ก็มา7มา9มาเด่น2ตัวเอาจากงวดเดิมถัดมาก็มี4มี3มาอย่างละ2ตัวอันนี้มา3ตัว แล้วก็ล่าสุดก็มาในที่ใน3นะ2ก็มาอีกเนี่ย ล่าสุดก็มีโอกาสที่7 6 7 8จะมา แต่ก็เน้น7กับ8เนี่ย ช่วงนี้มันมักจะออกเลขเดิมนะฮะ นั่นแหละนะครับนะมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะก็ลงงวดแรกนะ กะจะปังซะแล้วนะฮะลงงวดแรกนะครับกะจะมันมานี่เองแล้วนะครับแต่ไม่เป็นดังที่หวังนะฮะก็ผลออกไปที่ใน62 6 2 3 8นะหลังจากที่เบิ้ล2 2มาก็ยังมี2อีกนะครับเนาะก็ลงงวดแรกนะครับ ได้แค่รางวัลข้างเคียงนะหลักหน่วย ก็ยังมา2อยู่เนาะมีเด่น3ด้วยนะครับ ลงงวดแรกก็ฟาวนะครับไม่เข้าเลยนะฮะ มาดูในลงงวดที่2นะครับสำหรับในสูตรนี้นะสูตร6ชุดนะสูตร6ชุด สูตร6ชุด2 1มีชื่อด้วยนะเดี๋ยววัน10มีหลายสูตรเนาะจะได้จำง่ายๆมีชื่อด้วยนะครับ สูตรไหนเข้าก็เอาต่อนะสูตรไหนไม่เข้าก็ทิ้งไปนะครับเนาะนะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับในสูตรนี้นะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับเป็น7 4 6 2แล้วก็38นะครับ7 4 6 2แล้วก็38นะฮะ ก็นะครับก็มาหาในที่หลัก10นะฮะหลัก10ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่นะครับ3หลักหมื่นคูณ2นะแล้วก็ ใน หลักหน่วยนะคูณด้วย2นะครับ3หลักเท่านี้แหละนะฮะ7 3เป็น21นะครับ4 2เป็น8 8 2นะครับเป็น16 1บวกกันกับ8เป็น9 9บวกกันกับ6เป็น15เนาะก็ อ๋อนะครับขออภัยตรงนี้มันต้องบวกตรงนี้ก่อนนะ1บวกกับ8ได้9ได้แล้วตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถัดมา ดักพันคูณด้วย9เนาะ6 9 54อันนี้8 2เป็น16แล้วก็ตรงนี้4บวกกับ6เป็น0นี่ถึงจะถูกต้อง9กับ0นะในหลัก10ลืมข่าวนะครับนี่ต้องคูณกันแบบนี้ ส่วนในหลักหน่วยนะก็จะนำในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่3หลักพันคูณ2แล้วก็5นะครับ แค่นี้นะฮะเนาะ4 2นะครับ4 3นะเป็น12 6 2เป็น12นะครับ6 5เป็น30จะบวกกันเนาะก็จะเป็นที่ใน2 2เป็น4ก็จะเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ ลดแต้มนะครับ ก็จะได้นะครับในที่ใน90 3 4 5 90 3 4 5จับคู่ไปเลยนะครับในที่ใน9 3 9 4 9 5 0 3 0 4 0 5นะครับหรือจับคู่ไม่เป็นอะไรยังไงก็ไปดูในชุดสรุปนะครับก็ขอให้โชคดีกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสูตรที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับก็มาดูกันนะสำหรับในสรุปหวยลาวแล้วกันนะครับสำหรับในลาวพัฒนานะงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในลาวเนาะก็งวดของวันที่นะครับ24นะฮะ24 พฤศจิกายนนะครับในงวดที่แล้วก็เน้นๆนะฟัน3ตัวเดียว นะครับแล้วก็เจาะ8338เนาะสำหรับ FC ตัวยงนะครับก็ยินดีด้วยนะใครที่ได้เป็น FC ตัวยงนะครับเนาะงวดก่อนก็ฟัน4ตัวเดียวนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วนะฮะให้ไปในที่ใน0537เนาะ นะครับก็มี3อยู่เนาะนะครับเน้น3นั่นแหละแต่7เสียดายมันไปออกข้างหน้านะครับส่วนวันนี้นะครับก็ให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับ3 7 8 9นะครับเนาะ ก็ขอให้มีอยู่ในนี้แล้วกันนะครับเนาะ3นี่ก็เนาะ3งวดแล้วนะครับให้3มานี่นะครับ3จะมาอีกไหมนะครับเนาะก็หวังว่าจะมาสักตัวหนึ่ง2ตัวหรือ3ตัวแล้วกันนะครับสำหรับใน3เนี่ยในที่ในเลขเด็ดนะครับของหวยลาววันนี้ จับคู่นะครับก็จะในชุดเด่น ในชุดแรกก็จะเป็นในที่ใน74 75 73 76 71แล้วก็78นะครับสำหรับในชุดเด็ด7ก็หวังว่าถ้า7จะมาเนี่ยก็ขอให้มีอยู่ในนะครับ6ชุด6คู่นี้นะฮะขอให้มาตรงๆนะขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับส่วนในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ใน97 94 91 95 98แล้วก็93นะครับสำหรับในชุดในเด่น9นะครับก็ขอให้9มานะครับขอให้มี9แล้วกันนะถ้า9มานะครับก็ขอให้มีอยู่ใน6ชุด6คู่นี้นะครับขอให้เข้าตรงๆนะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นในสูตร2 1นะหรือสูตร2 2นะครับหรือสูตร6ชุดนะในงวดที่แล้วสูตร6ชุดนี่ลงงวดแรก เข้าแค่ในหลักหน่วยนะครับก็ไปเข้าในสูตร2 2เนาะนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบสูตรก็ไปดูกันได้นะฮะในที่ในก่อนหน้านี้ด้วยกันนะครับเนาะส่วนในชุดในตัวกันไว้นะครับก็จะเป็นในที่ใน3 6 3 2 3 8 8 1 8 2แล้วก็8 4แล้วกันนะครับสำหรับในเด่น8นะครับ ก็หวังว่าจะมีมาแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกนะครับหรือจะออกเลขเดิมนะครับ38นะครับใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะหวยลาวก็เคยออกเลขเดิมอยู่แต่คิดอะไรไม่ออกก็อาจจะซื้อเลขเดิมก็ได้นะครับเนาะก็ล่าสุดออกมา62อยู่เนาะ นี่จำได้ไหมครับก่อนหน้านี้26ออกมา26 2งวดติดหรือว่ารอบนี้จะออกมา62นะครับหรือ38ก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับส่วนใน3ตัวนะครับ832 319 736นะครับ3ตัวก็ติดไว้นะครับเผื่อมันฟุกนั่นแหละนะฮะ2ตัวก็ว่ายากแล้วนะ3ตัวก็ยากยากนะครับเนาะหรืออาจจะไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร3ตัวก็ได้เนาะได้ดูกันท้ายคลิปนี่แหละนะครับ อีกชุดหนึ่งนะฮะ498 571 082นะครับ3ตัวนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับใน3ตัวนะครับสำหรับในที่ในวันนี้นะครับใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่โชคดีถูกหวยเนี่ยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้นี่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับถูกหวยในงวดนี้นะครับทำบุญทำทานงวดหน้าก็จะได้ถูกอีกโชคดีกันอีกเด้อสาธุนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะ นะครับก็หลังจากที่ได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะครับก็มาดูนะฮะมาติดตามกันนะครับสำหรับในสูตร3ตัวเนาะก็สูตร3ตัวในงวดที่แล้วนะครับก็ตัดเข้านะครับโดยเฉพาะในสูตรนี้แหละนะสูตร192นะครับสูตร192ก็ตัดเข้าไม่ว่าจะเป็นในที่ใน38นะครับนะแล้วก็ในที่ใน62นะตัดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับบางท่านก็ถูกบนล่างกับในสูตรนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เข้า3ตัวนะแน่นะฮะเนี่ยช่วงมันเข้า3งวดติดๆนะล่าสุด ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะหลังๆนี่ก็ ทั้ง110หน่วยนะ มันไม่ได้เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะมันก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะส่วนในสูตร ที่เข้าบ่อยเด่นเข้าบ่อยนะไม่มีนะช่วงนี้นะครับช่วงนี้สูตรนะครับสูตร3ตัวนี่นะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละนะทั้ง3สูตรนะครับจับ3ตัวได้นะครับ ก็ถามว่าชอบในสูตรไหนนะก็นะครับชอบในสูตรนี้แหละนะ192นี่แหละ ก็ถ้ามันได้ตัดเข้าแล้วเนี่ยนะครับงวดก่อนเข้าแล้วเนี่ยงวดถัดมามักจะเข้าอีกนะครับเนาะ เข้าไม่เข้านี่ก็รอลุ้นนะฮะรอติดตามดูกันแล้วกันนะครับแล้วสำหรับในสูตรนี้นะฮะ ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้ ซึ่งทั้ง3สูตรเลยนะครับเนาะ ก็ชนกันในที่ใน6 6นี่ งวดก่อนนะครับ3สูตรนี่ชนกันในที่ใน2กับ3 2กับ3 2กับ3เนี่ยเห็นไหมครับมันก็เลยมาใน2กับ3เนี่ย นะแต่ล่าสุดชนตัวเดียวก็คือ6ย้อนไปงวดก่อนนะฮะงวดก่อนชนกันในที่ ใน6 6กับ4นะ6กับ4เด่น6เด่น4เด่น6เด่น4เด่น6เด่น4ก็มา4นะแน่เนี่ยชนกัน2ตัวมีโอกาสที่จะมานะครับ งวดไหนที่ชนตัวเดียวอันนี้ก็ชน2ตัว อันนี้ชน3กับ2ชน2ตัวหลังๆนี่ชน2ตัวนะหรือว่าล่าสุดอ่ะ เน้น6เนาะ7ก็มี2สูตรนะ6ก็มี3สูตร5ก็มี2สูตรนะ5 6 7นี่ เน้นไปเลยนะครับในงวดนี้5 6 7นะสำหรับในหวยลาวก็หวังว่าจะมี5นะครับเนาะ หวังว่าจะมี6นะหวังว่าจะมี7นะครับเนาะถ้า6มาเนี่ย6 3 6 4นะครับเนาะตัดอยู่ในนี้แหละนะครับ6 3 6 4หรือ60นะครับหรือ61หรือ69หรือ65นะ หรือ66นะเลขเบิ้ลเลยนะเผลอไม่ได้นะครับเนาะ นะเผลอไม่ได้นะครับช่วงหลังๆนี่เลขเบิ้ลนี่เว้นมางวด2งวดก็มาออกนะครับเนี่ยนะครับเหมือนในก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับในที่ได้เบิ้ล อ่ะไม่เบิ้ลงวดหนึ่งนะครับเนี่ยงวดหนึ่งไม่เบิ้ลเบิ้ลเนี่ยเพราะว่างวดก่อนมันไม่เบิ้ลเนาะ ไม่แน่นะวันจันทร์อาจจะเบิ้ลก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ